ว่าทรงระฆังนะครับ อันนี้จะได้รับอิทธิพลมาจากแถบลังกา บางท่านก็เลยจะเรียกเจดีย์ทรงนี้ว่าเป็นเจดีย์ทรงลังกานะครับ
เจดีย์ทรงลังกา
ไม่เที่ยงแท้แน่นอน ปัญญาอนิจจัง ส่องทางใจสว่าง
เจดีย์ทรงลังกา
จริงแท้ โลกนี้ไม่เที่ยงนอน ปล่อยวางยึดมั่น ถือมั่นในสิ่งลวง ใจสงบเย็นพบสุขแท้จริงในธรรม
ส่วนสระน้ำขนาดใหญ่นะครับที่รายล้อมวัดสระสีซ้ายมือตรงนี้จะชื่อว่าตะพังตะกวน อย่างที่บอกไปนะครับว่าคำว่าตะพังนั้นจะหมายถึงสระน้ำส่วนตะกวนหรือว่าตะกูลนะครับจะหมายถึงผักบุ้งอันนี้จะเป็นสระที่ท้าวศรีจุฬาลักษณ์นะครับหรือที่เรารู้จักกันในชื่อนางนพมาศก็จะมาลอยกระทงที่สระซ้ายมือตรงนี้ทุกปีเลย จะเห็นเป็นเสาๆเรียงรายด้านในวัดนะครับอันนั้นจะเป็นเสาวิหารสังเกตได้ว่ามีอยู่ทุกวัดเลยนะครับเปรียบเทียบกับปัจจุบันแล้วจะเสมือนศาลาการประเรียนคือไว้ใช้ชุมนุมหรือว่าใช้ประกอบพิธีต่างๆนะครับจริงๆแล้วตัววิหารนั้นจะมีหลังคามุงด้วยกระเบื้องดินเผาด้วยแต่ว่าในส่วนนี้ก็พังทลายไปตามกาลเวลา
ช่วยดับความยึดมั่น ปล่อยวางใจลง สู่ความไม่ยึดติด ใจเป็นอิสระพบสุขแท้จริงเอ่ย ปัญญาอนิจ
วัดสระศรีเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับก็คือทรงกลมหรือว่าทรงระฆังอันนี้จะเป็นวัดชนะสงครามนะครับด้านหลังตรงนี้ วัดชนะสงครามในเดิมนี้นะครับจริงๆแล้วจะชื่อว่าวัดราชบูรณะแต่ว่าถูกเปลี่ยนชื่อในช่วงสมัยของพ่อขุนรามนะครับอายุได้15 พรรษาได้ส่งไปสู้รบกับหมู่สามชนเจ้าเมืองฉอดนะครับแล้วก็ได้รับชัยชนะกลับมาจากวัดราชบูรณะตรงนี้จะถูกเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นวัดชนะสงครามนั่นเอง
นี่คือวัดชนะสงคราม
ตอนนี้เราจะเห็นเจดีย์ได้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะเคลื่อนผ่านมาด้านหน้าวัดฝั่งนู้นจะเห็นองค์เจดีย์ได้ชัดกว่าตรงนี้นะครับจะเห็นองค์เจดีย์ได้เต็มองค์เลย ต่อยอดเข้าไปนะครับจะเป็นในส่วนของอนุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราช กษัตริย์องค์ที่3ของสมัยสุโขทัยนะครับซึ่งพระองค์นั้นก็จะเป็นผู้ประดิษฐ์คิดค้นลายสือไทยหรือว่าอักษรไทยขึ้นมาในปี 1826 ด้านหน้านะครับที่เขากำลังสั่นกันอยู่ก็จะเป็นกระดิ่งพ่อขุนนะครับในสมัยสุโขทัยจะสร้างให้ชาวบ้านหรือว่าประชาชนเวลามีเรื่องเดือดร้อนทุกข์ใจก็จะมาสั่นกระดิ่งร้องทุกข์แต่ปัจจุบันนี้ก็สั่นเพื่อเป็นการเป็นสิริมงคลนะครับสามารถ
กระดิ่งร้องทุกข์เนี่ย นี่เป็นกระดิ่งร้องทุกข์